เดินมาพบต้นไทรใหญ่ตรงนี้ก็ทำให้ได้ข้อคิดอย่างหนึ่งนะโยมว่า เนี่ยรากไทรที่เขาหยั่งลงมาจากกิ่งของเขา เขาก็ออกแบบมาเพื่อที่จะให้ต้นเขาอยู่ได้ ออกแบบว่าตรงนั้นต้องใหญ่นิดนึงตรงนี้ต้องเล็กนิดนึงนะช่วยรังช่วยค้ำนะจนกระทั่งว่าต้นของเขาสามารถยืนหยัดอยู่ได้ ชีวิตคนหลายคนก็คงแบบนี้โยมออกแบบชีวิตเพื่อที่จะรักษา รักษาตัวเองไว้นะรักษาครอบครัวไว้รักษาสถานะของตัวเองไว้ นะเราทุกคนล้วนแต่ออกแบบชีวิตของตัวเองซึ่งมันก็อาจจะไม่เหมือนใครนะต้นไทรต้นนี้กับต้นไม้ต้นอื่นๆเขาก็ออกแบบของเขามาแตกต่างกันไป แต่การออกแบบชีวิตเนี่ยซึ่งหลายๆคนก็ออกแบบชีวิตแบบชนิดที่ว่า เบียดเบียนคนโน้นเบียดเบียนคนนั้น เบียดเบียนซะจนกลายเป็นว่าตัวเองนะมีรากยังลงมากมายแต่สุดท้ายก็เบียดเบียนคนอื่นเขา ในลมแรงพัดลมแรงพัดมาแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยมันก็ทำให้เราได้เห็นว่าอุปสรรคมากมายเข้าถาโถมเข้ามา แต่มันก็ได้รับการคุ้มครองจากสิ่งที่เราออกแบบเองขออย่างเดียวว่าอย่าออกแบบชีวิตด้วยการไปเบียดเบียนคนอื่นเขา มันจะไม่คุ้มกันเลยกับการที่ต้นเราอยู่ได้ แต่ทำให้ต้นอื่นๆเขาเนี่ย ถูกเบียดเบียนเหมือนชีวิตครอบครัวของเราบางครอบครัวที่ ไม่เคยเบียดเบียนใครเลยออกแบบชีวิตของตัวเองออกมาแบบดีที่สุด ถึงมันจะไม่ได้เลอเลิศประเสริฐสีกว่าใครยังไงแต่ไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนคนอื่น ออกแบบชีวิตให้เหมือนต้นไทรนะโยมและออกแบบชีวิตให้เหมือนต้นไม้อื่นๆแต่ละต้นถูกออกแบบมา ตามตามความถนัดแต่ละคนก็มีความถนัดแตกต่างกันไป ออกแบบชีวิตให้ไม่เบียดเบียนตนและคนอื่นให้อยู่ได้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันก็เป็นการดี นะธรรมะเล็กๆน้อยๆจากต้นไทรริมข้างทางตรงนี้ มันคงดีเหลือเกิน